สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kai Biker นะครับผมอ่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับผมผมมีของมารีวิวให้เพื่อนๆดู อ่า เป็นหมวกกันน็อกนะครับ นี่ครับ Daddy รุ่น Scorpion นะครับอ่า ลายโควิด สิบเก้า นะครับมันออกมานานแล้วแหละแต่ว่า ผมมีหมวกหลายใบนะครับทีนี้ก็เลยใบ ราคาขนาดนี้นะครับ สองพัน กลางกลาง สองพัน ปลายๆนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะหาได้นะอันนี้ผมซื้อมาได้ในราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับนี่ นะครับ เป็นหมวกทรง touring นะครับผมแล้วก็เป็น flip up ในตัวนะครับ ก็สีนะครับสีลายก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ น้ำหนักขณะยกนี้นะครับก็ ผมสำหรับผมผมถือว่าหนักนะเพราะว่า อ่า ผมเคยใส่หมวกที่เบากว่านี้นะครับอ่ะ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงแบรนด์ดังๆนะครับสำหรับราคานี้นะผมจับดูวัสดุนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มค่ามากนะอ่ะ นะครับตัวรัดคางนะครับก็จะเป็นอ่าตัวล็อกนะครับ ไม่ใช่ดีดีลิงนะครับเป็นตัวล็อกนะครับเป็นตัวล็อก นวมภายในค่อนข้างนุ่มเลยผมสวมแล้วรู้สึกว่าโอเคมากเลยครับ คือใส่สบายนะครับใส่สบายมีช่องเว้าพอดีหูเลยนะครับเป๊ะเลย ไม่ต้องคือไม่กดหูนะครับข้างใน ไม่กดหูเนี่ยมีช่องนะครับ พอดีเป๊ะเลย อ่าผมยังไม่ได้แงะดูนะครับถ้าสมมติอาจจะติดบลูทูธติดอ่า หูฟังอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะต้องเจาะนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมันจะได้ไม่หนีบหูนะครับ ยังไม่ได้รื้อดู ภายในเลยอ๋ออ๋อมีช่องอยู่นะครับมีช่องให้ใส่ อ่าหูฟังนะครับมีช่องให้ใส่หูฟังกลมๆนะครับติดบลูทูธได้สบาย อืมสบายเลยครับ นะครับฟังก์ชันของมันก็นะครับเปิดค้างได้ ปึ๊บนี่สะดวกมากเลยนะครับ ก็เป็นหมวก flip up มีแก๊ปอะครับง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลย อ่าสำหรับราคานี้นะผมว่าฟังก์ชันพวกนี้นะให้มาค่อนข้างคุ้มนะครับหายากมากนี่มีแว่นด้วยในตัว นะครับไม่ต้องไปใส่เลนส์ smoke แล้วนะครับก็นี่มีแว่นในตัว บังแดดได้ ขับได้ในเมืองก็ได้นะครับในเมืองก็เปิดทาง นะครับขับได้เลยนี่ครับโอ้ลื่นมากลื่นมากลองดู นะครับเวลาจะล็อกก็กดลงนะครับใช้ความเร็วหน่อยก็กดลง นะครับ อ่า ผมไม่ได้ลองกับทรงอื่นนะครับรถผมเป็น touring นะผมลองขับใน touring อ่าใส่ขับ touring ดูนะครับมัน โอเคผมว่ามันโอเคเลยลมก็ ไม่ค่อยตีเท่าไหร่นะครับอ่ะ แก๊ปดัดไม่ได้นะครับแก๊ปดัดลงไม่ได้นะนี่ นะครับ ก็มีให้เลือกอ่าหลากหลายลายนะครับแต่ผมหาผมมาซื้อช้ามั้งมันออกมานานแล้วแหละหาของยากนะครับ แต่มีดำมีขาวครับมีอ่าสี tricolor นะครับน้ำเงินแดงขาวนะครับมี อ่าสีดำแดงขาวนะครับสีเทานะครับเป็นลายอย่างอื่นก็มีนะครับเพื่อนๆลองไป search ดูก็ได้นะครับ ก็ก็อ่า ค่อนข้างนะครับแต่ก่อนผมก็ใส่หมวกสีพื้นๆนะพอใส่ไปสักพักหนึ่งมันเบื่อก็เลยเอาหาหมวกลายๆอย่างนี้มาใส่นะครับก็ใส่หมวกลายๆมาอย่างนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ดูดีนะครับ เห็นแต่ไกลด้วยนะครับเวลาขับรถนะครับเวลารถคันอื่นเห็นข้างหลังเราอย่างนี้สมมติมองข้างหลัง ก็เห็นนะครับเห็นสีอย่างนี้ก่อนเลย ก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับช่องระบายลมนะครับก็มีตรงนี้นะครับหนึ่ง มีข้างบนนะครับนี่ หนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่ นะครับนี่ เปิดนะครับเปิดระบายลมนะครับลมเข้านะครับลมเข้าลมออกข้างหลังนะครับอ่ะก็เป็นระบบแอโร่ที่เขาทำมานะครับก็ ไม่มีอะไรนะครับสี ให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็โอเคนะครับสี อ่าผมที่ผมเลือกเป็นสีเงานะครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์กับสีด้านมาแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคนะครับ มันดูแลยากนะครับเวลามันโดนฝุ่นโดนเปื้อนอะไรพวกนี้นะครับอ่ะใส่ก็ใส่ง่ายๆครับก็ไม่มีอะไรครับนี่ ก็ปลดนะครับ ปลดคางออกปกติเลยเหมือนหมวกกันน็อกทั่วไป นะครับ สวมใส่สบาย นี่ นะครับ ตรงหูนะครับมันจะเว้าพอดีเป๊ะเลย ใส่สบายนะครับ อ่ะ จริงๆอ่า มันไม่ได้บีบแก้มนะครับแก้มผมใหญ่ <laughs> แก้มผมใหญ่ครับอ่ะโอเค ก็ลองล็อกดูปึ๊บนะครับนี่ ปิดคาง ปิดคางเรียบร้อยนะครับนี่มี อ่าบังลมตรงคางให้ด้วยนะครับนี่นะครับก็เพื่อนๆก็ล็อกนะครับล็อกปกติเลย ปึ๊บ เวลาอ่าอยากยกยกนะครับผมแนะนำนะครับ ให้ปิด นะครับ ให้ปิดลงก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดขึ้นนะครับเพราะว่าผม เคยซื้อหมวกกันน็อกของยี่ห้อหนึ่งมานะครับแล้วก็เปิดชิวไว้นะครับแล้วก็ดันนี้ขึ้นไปเลยปรากฏว่าหักครับ ตัวล็อกข้างๆนะครับที่เป็นกลไกมันหักเลย ก็เลย อ่าระวังนิดนึงนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเปิดก็ปิดชิวลงมาหน่อยนะครับ ปิดชิวลงมาก่อนแล้วค่อยยกขึ้นนะครับ พอสวมใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่ามันหนักนะครับ ไอ้ตัวนี้ นี่นะครับหันข้างๆให้ดู มันหนักนะครับ มีในความรู้สึกผมนะ คนอื่นอาจจะเบาก็ได้นะครับ เพราะผมเคยใส่หมวกกันน็อกเบาๆมา ตัวนี้ ตรงเนี้ยหนัก แต่ถ้ากดลงไม่หนัก นะครับ กดลงนี่ปกติเลยนะครับอ่ะ แน่นนะครับ กระชับเลยนี่นี่เบอร์พอดี อันนี้เบอร์ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับของผม อ่าไม่รู้ว่าหมวกกันน็อกมันเล็กหรือหัวผมใหญ่นะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ก็แค่นี้เลยครับ แค่อยากจะมา รีวิวของดีราคาถูกนะครับ เพื่อนๆ ยี่ห้อนี้มีหลายทรงนะครับ ราคา จับต้องได้นะครับผมอ่ารู้สึกแพงสุดผมเห็นจะเป็นตัวคาร์บอนมั้ง อ่าห้าหรือหกพันนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ก็ลองไปหา เลือกสรรเลือกอ่าเลือกใช้กันดู นะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะ ไม่ได้อ่ามีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็ อุ้ย ตกไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ สีก็ไม่ได้ถลอก ไม่มีลายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับ คลิปนี้ ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ ถ้าสมมติมีมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ต้องควรซื้อเป็นชิ้นแรกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ save แค่ตัวเรานะครับ มันก็ save คนข้างหลังด้วยนะครับ save save คนข้างหลังในในความหมายของผมก็คือคนข้างหลังเขาจะได้แบบ รู้สึกว่าเราขับรถแล้วเราปลอดภัยนะครับ เราใส่เรา safety ตัวเองอะไรครับ ให้คนข้างหลังรู้สึกว่า อ่าใส่ safety นะอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็เป็นการ save ตัวเองด้วย save คนข้างหลังด้วยนะครับ ประมาณนี้แหละที่ผมบอกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆก็คติเดิมของผมนะครับ คือค่อยๆขับนะครับ เหลือไว้ขับพรุ่งนี้ด้วยนะครับ เหลือไว้ขับพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ก็ช่อง Kai Biker หน่อยนะครับ ก็พยายามเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ผมมามีอะไรก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังแบบง่ายๆแบบนี้แหละครับอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ คือจะให้มานั่งตัดต่อนานๆอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เอาแบบ ยาวๆเรียวๆแบบนี้นะครับอ่ะ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปใหม่